เดียว
ครับ
ให้เราไปเบิ่งอันรถป้ายทะเบียนรถอยู่
อ๋อไปเบิ่งเลขอยู่
บ่
ทันได้ได้เลข
รู้จักปูการบ่ ปูการแล้วก็ปู
บ่ บ่ค่ะ
พระเถรานุเถระสายวัดป่าอยู่นี่แหละแล้วก็
รู้จักแต่เณรล่ะแม่นอั่น
ปูเสือ
ผู้เสือ
พระอาจารย์เสือวัดป่าศรีอันนี้เพิ่นมีแต่พระระดับ50-60พรรษา
เณรรู้จักอยู่พระรุ่นนี้รู้จักเบิด
ว่า ครับ
อืม
บัดนี้ฝันเห็นรถเพิ่นนั่นค่อยครูบาเนี่ยขี่รถไปนำเพิ่นนั่นแหละจะไปงานนิมนต์น่ะมีวงปูการปูเรามีแต่พระใหญ่ๆรถเลยพาปีด
เป็นลุงมัน
รถน่ะพาต่ำต่ำแล้วรถน่ะไปต่ำโพ้นต่ำ ต่ำมุนมาได้รถอ่ะ ครูบาน่ะนั่งอยู่ท้าย ครูบาก็เลยเด่นออกมา เลยตื่นกลางเด่นนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
เฝ้าตื่นย่านเจ็บมันนะ
ครับ
อ๋อ
เพราะมันคม
ครับ
มันเมื่อยมันคืออีหลีตกใจตื่นขึ้นมาโอ้
ตื่นขึ้นมาเมียเบิด
เฮาต้องตื่นก่อน
ครับ
คันซั่นมันสิไปถึงน่ะย่านเฮาเจ็บนะ
ครับอืม
นี่แหละ ยังว่าบอกให้เราไปเบิ่งป้ายทะเบียนมันป้ายทะเบียนรถน่ะรถคันนั้นที่ขี่น่ะคือ รถวัดป่า รถวัดป่านี่วัดโพนสว่าง
อืมวัดป่าบ้านโพนสว่าง
แม่น
ครับ
แต่หูที่คร่าวๆน่ะ มันเป็นอิหยัง ที่คร่าวๆมันบ่มั่นใจที่คร่าวๆน่ะ1768นี่แหละ
อืม
1768
1768
ครับ 1768
ที่คร่าวๆแต่เฮา บ่เอามาคักๆแต่ก่อน
เอารอคักๆก่อน
เพราะว่า
1768 นี่
ครับ เดี๋ยวไปถามไอ้เมียไอ้ คนนอนป่าก็ได้ เพิ่นอยู่บ้านโพนสว่าง
บ่
รถอาจารย์เสือ
ครับ
วัด ไอ้นี่นะเนี่ยวัดป่าเนี่ย ฝันเห็นปูการปูนั่นเนาะ ถ้าเคยถ้าฝันเห็นปูการจังไดมันสิเป็น78ไอ้เป็ด7997แต่7เนี่ยจังได๋ก็ยัง เพราะว่างูตัวนั้นน่ะตัวเก่าล่ะมาเขา
อืม
ครับ
ดึกก่อนที่ตัวเก่าที่มันกกไข่นั่นแหละ กกไข่มันกกไข่นั่น มันเป็น 7007แต่เป็น7007น่ะมันได้เป็นโตอยู่แล้ว
ครับ
มันได้ฝันเห็นงูกกไข่น่ะก่อนและจังมาได้7007ที่หลัง เพราะมันบ่เป็นโตเฮาแปลเอามันบ่ขาด มันบ่แม่น
ครับ
แต่มันก็เลยมาได้แบบนี้แต่บัดนี้นั่นนี่ล่ะ เพราะว่าเหลือดอก รถอัน
รถคันนี้ล่ะติปู่
รถคันนี้เพราะว่าหนึ่งมันคมแล้วก็ มันไปนำครูบาอาจารย์แล้วมันฝันแล้วมันฝันวันพระพร้อม
อืม
เดี๋ยวจังรอเบิ่งเลขท้ายรถ จังมาสัมภาษณ์พระอาจารย์
เพราะว่ารถน่ะมันคืออีหลีนะความคมรถน่ะมุนมาเลยเด้
ครับ ครับ
บัดนี้ครูบาก็เลย เด่นออกจากรถ เด่นออกจากรถเหาะเบิ่งสิไปถึกใส่โพน ก็เลยย่านมันถือโพน
ครับ
ก็เลยมื่นตาก็เลยฝันก็เลยมื่นตาขึ้นมา
อืม
อืม
ฉะนั้นก็จะกับเลขรถตัวนี้แหละ
ครับ
เพราะว่า มันต้องแม่นแหละแม่
ครับงูมาก่อนแล้วเนาะครับ
งูมันมาก่อนแต่ว่ามันสิเป็นตัวใด ให้อันคนไปแล้วล่ะไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถ
ครับไปเบิ่งแล้วครับ
วัดป่าอันนั้นนี่นะ บ้านโพนสว่างไอ้รถอันบ้านเพิ่นน่ะสิอยู่อะนะ วัดเพิ่นน่ะสิตรงข้ามกับโรงเรียนอยู่ขวามือถ้าเข้าไปทางโซดา
ครับ อ๋ออยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนมันโพนสว่างนะบ่ครับ
แน่น
เอาแวะเข้าไปเบิ่งกันดีตัว
แวะเข้าไปเบิ่งก็ได้ครับผม
แวะเข้าไปเบิ่งเนาะ
ครับ
รถ แวะไปเบิ่งเลยจังจะมาเฮ็ด
ครับ
จังมาเอารายละเอียดจากฝัน
ครับผม
เอาไปเบิ่งเพราะว่าบ่เหลือดอก
ครับ
เอาสิอยู่วัดบ่ล่ะรถอยู่ในวัดบ่
กับงวดอันค่อยได้ค่อยถูกนะ789นะ
ครับ
ก็ฝันเห็นปู่ก้านนี่แหละกับปู่อันนี้แหละ789ก็ฝันว่าได้สวดอภิธรรม7กับรอ10เอารอ 9ข่อยว่าสิเอา789ข่อยบ่เอาข่อยเอา8998
ครับ อืมครับผม
เฮาไปตามหารถคันนั้นตัว
ครับไปตามเบิ่งครับ
ไปตามเลยไปตามเบิ่งเลย
แวะวัดนั่นก็ได้
เนาะแวะวัดจังได๋ก็ทางผ่านเอา
อันอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนผ่านอยู่ครับ
เพราะว่ามันสิมีโรงรถมันสิมีแม่ออกอยู่หั่นเฮา
แม่น
ครับ
เข้าไปมันบ่เป็นหยัง
อืม
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นก็บ่สบาย
เพิ่นมีจักคันรถครับ
มีคันเดียว
คันเดียวติ
ครับคันเดียว
มันสิเป็นโตโยต้า
คือเพิ่นบ่สบาย
ครับ
สีนี่สีนี่
ครับ
อืมสีเขียว
อืมสีออกขาวขาวขาวมุก
จะเป็นอยู่ทางหน้าวัดน่ะสิเป็น ไอ้ รถวัดป่าศรีลาลักษณ์
ครับวัดป่าศิลาลักษณ์
อ๋อค่ะเอาพากันตามไปนะคะ
ครับผมหลังจากที่ออกจากวัดพระครูบามาพี่น้องนะครับดอลลาร์กับเจ๊แดงก็มาตามนะครับวัดที่พระครูบาเพิ่นได้บอกให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาพ้อครับคุณแม่แม่ออกคำเพิ่นกำลังล้างถ้วยล้างจานอยู่นะครับพี่น้องก็สิมาถาม เลขทะเบียนรถคันที่พระครูบาบอกให้ฟังนะครับพี่น้องมาฟังชัดๆเลยนะครับจากปากของแม่ออกคำประจำวัดพี่น้องว่าเลขทะเบียนรถตัวนั้นเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมมาฟังนำกันนะครับ
ฝันเกี่ยวรถหลวงปู่
แม่นค่ะ
ครับ
เอาว่าหันอันเพิ่นจอดไว้อยู่หันเพิ่นสมมีสองคันเนาะ
บ่มีนะจ๊ะ
มีแต่ขั้นดำครับคุณแม่
โอ้บ่แม่นเพิ่นไปเป็นบ่อันมองสการช่วง
ฝันเกี่ยวขั้นไหน
ขั้นขาวครับ
ส่งสการบ่
สการที่เห็นรถหลายอยู่
ทะเบียนเพิ่นทะเบียนหยัง
8687บอกว่า ตัวขั้นขาวนะ
ตัวขั้นขาวเหรอคุณแม่
คันที่มันมุนน่ะบ่ท่าน
เออ
คันที่มันต่ำน่ะ
เออมันออกดีดี
บ่แม่น1768บ่
บ่มีนะ
บ่8687บ่แม่น
มันมีสองคันเนาะ
เออ เออ
รถเพิ่นมีสองคันเนาะคันใหม่น่ะคันหนึ่งคันที่เพิ่นนั่น
ครับ
ลูกศิษย์เพิ่นขี่ประจำ
บ่อันบ้านอยู่ไสถามบ้าน
บ้านอยู่อำเภอสว่างครับ
บ่
ปู่อยู่วัดป่าเนี่ยเพิ่นฝันว่าได้ขี่รถส้นรถมุนแอบแฮบเพิ่นกระเด็นออกจากวัดโอ้เพิ่นกระเด็นออกจากรถ รถเหาะเวิ้นกระเด็นออกจากรถคันนั้นคันติดป้ายวัดแม่นบ่
วัดป่าพิลารัตน์นั่นบ่
ครับ
แม่น
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะครับ
เพิ่นเลยให้มาถามว่าป้ายทะเบียนรถป้ายทะเบียนหยัง
บอกทั้งสองคันก็
หลวงปู่เฮาน่ะหลวงปู่
คันนี้ล่ะ
ผู้ใดล่ะนะหลวงปู่ไผ
หลวงปู่ ปู่อยู่บ้าน
บ่
พระครูบาวุฒินะครับ
ครูบาวุฒิ
อยู่บ้าน
ที่อยู่หนองแวงน้อยนะครับผม
โอ้ ครูบาวุฒิลูกแม่เปิ้นนั่นบ่
ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านโพนสว่างนี่ล่ะบ้านเกิดเพิ่น
เพิ่นว่าบ้านเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
เออเพิ่นอยู่นี่ล่ะบ้านเกิดเพิ่นน่ะ
ครับผม
เพิ่นฝันว่าได้ขี่รถคันนั้น ถ้าลงมุนแอบแหบตีลังกา นั่นเพิ่นว่า
งวดที่มานี่บ่
เมื่อนี่แล้วมื้อคืนนี่ล่ะวันพระ
ครับ
อืม ซุมเพิ่นพากันไปหาครูบาวุฒิ
ครับผม
จังได้มาพี่
ครับ เพิ่นบอกให้มาเบิ่ง
เพิ่นเลยว่าฝันได้
อืม
เด็กอยู่รถคันนั้นคักๆเพิ่นว่า
เตี้ย
เขียนเอาตัว
ครับ
ให้มันเป็น687นั่นแหล้ว
8687บ่คุณแม่
8687
เออสิแม่นจังซี่แหล้วมันจำบ่ผิด
แต่ว่าขั้นใดเท่านั้นล่ะที่ขั้นใดเท่านั้น
คันขาวครับผม
ขั้นนี้ล่ะ
คันขาว
ขั้นขาวขั้นที่ติดป้ายวัดนี่ล่ะเพิ่นว่า
จักหน่อยเพิ่นก็มาแล้วถ้าเบิ่งเอาคันบ่อัน
เพิ่นไปส่งสการไสครับ
คือช่วงสงกรานต์มีภาษาเมา
นี่ ภาษา
ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
เบิ่งถ้วย
ว่าได้ยินเสียงอันบ่เริ่มตึมต่ำวะ
มีพระจักองค์แม่นี่จักรูป
ห้า
ห้ารูป
อาหารูปบ่ครับ
จักสิก็
ว่างสวยว่างซ้ำมันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมเพิ่นกินใส่ผ้าบ่แม่
บ่แล้วกินใส่บาตรเพิ่น
กินใส่บาตร
วัดป่า
ครับ วัดป่าเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นมีผ้าขาวมีถ้วยอย่างดีเนาะ
อืม
พระเขากับย่ำแม่แม่ออกแม่ตูดเพิ่นมาเพิ่นก็เทใส่พระเขาเต็มถาดตวมไปตวมไปเพิ่นก็ตักเอานะ
บ้านเจ๊แดงนั่นเทศซ้ำมีซ้ำขาวมีผ้าขาขาว
จ้า เออก็มี
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ตัก
ถาดพร้อมมีหมอบหยังใส่เป็นถาดไปคือกัน
อ๋อ
เพิ่นก็สิตักใส่บาตรเพิ่น
จัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย
อันนี้เวลาแม่ออกกินข้าวเนาะเพิ่นก็สิ
อยู่สว่างวัดใด
อยู่สว่างบ้านบากครับผม อำเภอสว่างบ้านบาก
โอ้นึกว่าวัด
วงเนื้อแม่
โอ้พุ่นนึกว่าแม่นวัดหลวงพ่อตู้สว่างบ่แม่นเนาะ
บงเหนือนะครับผม ครับ
ก่อนที่บ้านอื่นก่อนมานำน้องสาวมานอนนำ
ตัวใดก็แม่ ตัวใดก็
เลขนี่ เลขนี่บ่
ทะเบียนรถ
8687
8687
มาจังซี่
ครับ 8687ครับผม
86 87 เอาค่ะท่านผู้ชม
อันบ่มั่นใจก็ท่าเบิ่งจักหน่อยก็กลับมา
8 บอก
อันโซเฟอร์เพิ่นน่ะ
โอ้ไปหาครูบาบุญแล้วจังได้มาพี่
เพิ่นไปหยัง
ครับผม
เพิ่นสิแม่นแก่นพระลงไปอั่น ไปงานศพ
ก็สิบ่ท่าเพิ่นเป็นงานแล้วบ่
มอง จักหน่อยเพิ่นก็ขึ้นมาตัว
ครับ
ว่าได้ยินเสียงอันต่ำต่ำได้หรอวะ
โอ้ไปหาครูบาบุญ
ครับผม
8687ค่ะท่านผู้ชมแม่เพิ่นจะยืนยันเนาะ8687เป็นหน้าจอให้
เอามากินแม่มากอันนี้ว่าแม่เนี่ย
ท่านผู้ชม
โอ้ขี่รถคันขาวจนกระเด็นออกน่ะ
เอาเด้อค่ะเด้อขอท่านผู้ชม ลำด้วยสืบหวยเป็นน้ำกัน8687
ครับ
นะคะเนาะ
ครับผมเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันชัดๆเลยพี่น้องนะครับทะเบียนรถที่พระครูบาฝันเห็นนะครับพี่น้อง8687นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผมมักชอบจังไหนจังเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเพราะว่าพระครูบาเพิ่นเว้าแบบมั่นใจเลยพี่น้องนะครับเพิ่นว่าฝันคือจังอีหลีนี่นะครับเพิ่นว่ามันคมอีหลีรอบนี้นะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันนะครับ8687นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ